นี่ไง สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับ แนะนำนะครับ อี เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับผม แล้วก็จะมาต่อสายให้ดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับผมต่อสายคร่าวๆไปก่อนนะครับ คือสายเล็กๆนะครับ ถ้าลูกค้าไปใช้งานจริงนะครับ ต้องแนะนำให้สายเป็นใหญ่ๆนะครับ นะครับ อันนี้สายดำสายลบนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายมอเตอร์นะครับ นะครับ สายมอเตอร์แล้วก็สายหางเฉยๆมาดูวิธีต่อกันเลยนะครับ ต่อตามเส้นนะครับ ตามเส้นปกติเลยนะครับผม นะครับ ไม่ต้องอ่า ไม่ต้องสลับสายนะครับ พวกกล่องพวกนี้นะครับ ก็จะมีในโปรแกรมอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ มาต่อกันเลยนะครับผม อ่าต่อตามสีง่ายๆนะครับ นี่ครับ ก็ไปเร็วๆกันหน่อยนะครับ ช้าเกินนะครับ ช้าเหลือเกินนะครับผม อ่า นี่นะครับ ต่อสายเส้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีเขียวนะครับ ต่อตามสีนะครับ ปกตินะครับผม โอเคนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ให้แน่นเลยนะครับผม ขันให้แน่นๆเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย Hall Sensor นะครับ Hall Sensor นะครับ จะแยกออกมานะครับ นี่ Hall Sensor นะครับ จะแยกออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ส่วนสาย Hall Sensor นะครับ เสียบให้แน่นเลยนะครับ โอเคนะครับ ครบเสร็จแล้วครับก็แค่นี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับต่อสาย ส่วนสายนี้นะครับ จะเป็นสายกุญแจนะครับผม สายกุญแจออกจากไฟบวกนะครับ ไฟบวกจาก สายมาจากแบตเตอรี่นะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นสายสีม่วงๆขาวนะครับ เนี่ยครับสวิตช์เป็นแบบนี้นะครับ สังเกตสวิตช์เป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ปลั๊กปลั๊กนะครับ ไม่ใช่สวิตช์นะครับ เป็นปลั๊กจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับส่วนกล่องตรงนี้นะครับ ก็จะเสียบเข้าไปก็จะเป็นการ on นะครับ on นะครับ on นะฮะ on กล่องนั่นเองนะครับผม อ่าโอเคครับ ทีนี้นะครับผมจะมาต่อคันเร่งนะครับ คันเร่งครับก็จะมี เกียร์หนึ่งเกียร์สองนะด้วยนะครับ ชุดเกียร์นะครับ นี่ครับสายคันเร่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สายคันเร่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายชุดเกียร์นะครับผม นะฮะก็ชุดเกียร์ก็จะเป็นดำขาวแล้วก็ เขียวขาวนะครับ แล้วก็ดำนะครับ นะครับ มีสามเส้นนะครับ ชุดเกียร์นะครับ ก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ตามนี้เลยเสียบให้แน่นๆนะครับ ส่วนสาย คันเร่งนะครับ คันเร่งก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ คันเร่งตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ เขียวดำนะครับ ส่วนสีชมพูก็จะเป็นสายแดงนั่นเองนะครับผม ก็มาจากคันเร่งก็จะมีเขียวแดงดำนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ ให้แน่นๆนะครับ ให้แน่นไปเลยนะครับผม แน่นไปเลยนะครับ นั่นแหละครับ เรียบร้อยนะครับก็ สำหรับทดลองนะครับต่อแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายจูนนะครับ จูนจากคอมนะครับจูนจากคอมพิวเตอร์นะครับผมโอเคนะครับจูนจากคอมพิวเตอร์นะครับผมนี่ฮะ นะครับ ก็มีไม่กี่เส้นนะครับ นี่ฮะ ครับผม อ่ะ เสียบเข้าไปเลยนะครับก็ให้แน่นหน่อยนะครับผม ให้แน่นเลยนะครับ ให้แน่นไปเลยนะครับ จุดนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสี่เส้นนะครับทั้งจริงใช้แค่สามเส้นนะครับผม นะฮะส่วนสายแดงนั้นนะไม่ได้ใช้นะครับ ตัดทิ้งนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็จะมาเสียบเข้ากับคอมนะครับ นะครับ ก็ เปิดคอมขึ้นมานะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับให้ตรงนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับก็ ลง driver driver ลง driver ให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ ก็จะเปิดนะครับก็จะเสียบนะครับ อ่า เปิดสวิตช์นะครับตรงนี้นะครับเบเกอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสิบสองโวลต์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแอมป์นะครับตัวนี้จะใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับผม โอเคครับ นะครับซื้อให้ลูกค้านะครับเผื่อเอาไปใช้กับแบตแรงๆนะครับเพราะว่ากล่องตัวนี้ต้องต้องใช้แรงอยู่แล้วนะครับ นะครับเปิดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะ on กล่องนะครับทีนี้จะ on กล่องต้องเสียบนะครับคือเหมือนกับกุญแจเรานะครับ เปิดกุญแจนะครับอันนี้ก็จะ on กล่องก็เสียบเข้าไปนะครับผมโอเคนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ on กล่องเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะไปเปิดโปรแกรมนะครับผม อ่ะมาเปิดโปรแกรมกันเลยนะครับผม เปิดโปรแกรมกันขึ้นมานะครับ แป๊บนะครับ โปรแกรมกว่าจะขึ้นนะครับ ก็คือ ตอนนี้ผมใช้ Windows สิบ อยู่นะครับ Windows สิบ นะครับใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหานะครับกับโปรแกรมนะครับ Windows เจ็ด ก็ได้นะครับ Windows สิบ ก็ได้แล้วนะครับผม นะฮะ ตอนนี้โปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับหน้าจอเลยนะครับ ขึ้นหน้าจอนะครับหน้าจอใหญ่นะครับจะให้เห็นกันเลยนะครับว่า หน้าตาโปรแกรมเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับมาแล้วนะครับเนี่ยนะครับผมเสียบกล่องเข้าไปแล้วนะครับ นะฮะโอเคนะครับมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ อี เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับผมเปิดอ่า แบตผมมีหกสิบโวลต์นะครับผมก็ตั้งเป็นหกสิบโวลต์นะครับแบตชาร์จเต็มนะครับผมตั้งไว้เผื่อไว้นะครับเป็นเจ็ดสิบสองนะครับ ต่ำสุดห้าสิบสองนะครับก็คือต่ำสุดห้าสิบสองคือตัดนะครับถ้าแบตเกินเจ็ดสิบสองก็คือ ไม่ทำงานนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมตั้งไว้ตามนี้ก่อนนะครับ แปดสิบ แอมป์นะครับผม สำหรับกล่อง ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ ส่วนฝักนะครับ ผมตั้ง สี่พัน นะครับ แล้วก็ หกร้อย นะครับผม นะครับ รอบตอนนี้อยู่ที่ ห้าพัน นะครับผม โอเคครับผม มาหน้า สาม กันบ้างครับ ส่วน โฟร์ นะครับ ห้า โฟร์ นะครับ ผมใส่ ห้า โฟร์ นะครับ สำหรับมอเตอร์ตรงนี้นะครับ มอเตอร์ ขับกลางนะครับ ใส่ ห้า โฟร์ นะครับ นะครับผม แต่ก็จะเป็นลบ มอเตอร์ตัวนี้จะเป็นลบ หกสิบ องศานะครับผม หกสิบ องศานั่นแหละครับ ลบ หกสิบ องศานะครับ อย่าไปใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ถ้าใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาก็จะกลายเป็นว่ามอเตอร์ทำงานผิดปกตินะครับ ก็คือ อย่างเช่นเราบิดคันเร่งนะครับ มันจะค้างเลยนะครับ มันจะหมุนค้างนะครับ มอเตอร์แบบนี้นะครับ นะครับผม สำคัญมากนะครับ ห้ามใส่ผิดนะครับผม ใส่ค่าพวกนี้ผิดไม่ได้นะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่ติ๊กตรงนี้นะครับ V นะครับ ขึ้นตัว V นี้นะฮะ ไอตัวข้างบนนี้จะเป็น อ่า กับองศามอเตอร์นะครับ ถ้าติ๊กสองตัวนี้นะครับ นะฮะ โอเคนะครับผม เนี่ยนะครับ มาดูแบตเตอรี่ผมนะครับ หกสิบห้า จุดหก นะครับ ตอนนี้อยู่ไปที่เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ โอเคนะครับ ก็มาลองเกียร์หนึ่งกันก่อนนะครับผม อ่ะ นี่ครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งก็ตอนนี้เปิดรอบอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ขึ้นอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่านะครับ แปดร้อย กว่านะครับ นะฮะ มาเกียร์สองกันบ้างนะครับ เกียร์สอง พันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่ที่พันกว่าร้อยรอบนะครับ นะฮะ มาดูเกียร์สามกันบ้างครับ เกียร์สามนะครับ ก็อยู่ที่ สองพันแปด นะครับ สองพันแปด นะฮะ สองพันแปด สามพัน นะครับ นะฮะ สองพันแปด สามพัน นะครับ นะครับ เอามาตั้งกันใหม่นะครับ มาตั้งกันอีกทีหนึ่งนะครับ มา มาดูกันนะครับ ว่าตั้งยังไงนะครับ จะลองไปเรื่อยๆนะครับ ลองให้ดูนะครับ ตัวนี้มาใส่ สองพัน รอบก่อนนะครับ เปิดรอบนะครับ เปิดรอบ สองพัน ก่อนนะครับ แล้วก็กด save นะ อย่าลืม save นะครับผม นะฮะ มาลองดูกันนะครับ รอบจะเป็นยังไงครับ เห็นไหมครับ ถ้าเปลี่ยนรอบต่ำลงมานะครับ รอบเกียร์หนึ่งก็จะต่ำมากนะครับ เหลือสามร้อยกว่ารอบนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ดูเกียร์สองนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ แปดร้อยกว่ารอบนะครับ โอเคนะครับ แปดร้อยกว่ารอบ เห็นไหมครับ ต่างมากนะครับ มันอยู่ที่เราเปิดรอบด้วยนะครับ มาดูเกียร์สามครับ อ่า พันสามนะครับ พันสาม พันสี่นะครับ อ่า พันสาม พันสี่รอบนะครับ ก็คือแบตผมเห็นไหมแบตผมครับ มันตกนะครับ คือแบตน้อยมากนะครับ แบต แบตไม่พอนะครับ ก็คือแบตบิดไปตกไปนะครับ คือแบตไม่ถึงนะครับ แบตแค่สิบแอมป์ยังไงก็ไม่ถึงครับผม มาลองดูครับผมจะเปลี่ยนโฟกันบ้างครับ เอาสักสิบสองโฟนะครับสิบสองโฟนะฮะ มาดูนะครับว่าจะยังไงนะครับ ดูฮะ กับความแตกต่างจะเป็นยังไงครับเราเปลี่ยนผิดนะครับหรือว่าเราเปลี่ยนมากเกินไปนะครับ หรือว่าน้อยเกินไปนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ รอบจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ มาชมกันนะครับ หลังจากผมเปลี่ยนเป็นสิบสองโฟนะครับมาดูกันครับเห็นไหมครับรอบนะครับ จะได้แค่สามร้อยกว่ารอบนะครับ นะสามร้อยกว่ารอบนะครับมาดูเกียร์สองกันบ้างนะครับ ก็ไม่ต่างกันครับสามร้อยกว่ารอบเหมือนเดิมครับเกียร์สามครับ เห็นไหมครับได้แค่พันรอบเองนะครับ เปิดรอบ ห้าพัน นะครับได้แค่พันรอบนะครับอ่าเห็นไหมครับ อืมแตกต่างนะครับแตกต่างเลยนะครับ ให้เห็นกันชัดเจนเลยนะครับ นะ แค่เปลี่ยนแค่โฟนะครับอันนี้ผมใส่ห้าโฟเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ ห้าโฟเหมือนเดิมนะฮะ นะ แล้วมาใส่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็น สามพัน รอบดูนะครับ อ่าห้าโฟเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนเป็นสามพันรอบนะครับแล้วก็กด save เหมือนเดิมนะครับผม อ่า กด save เหมือนเดิมนะครับไปไปดูกันนะครับ ดูกันอีกทีนะครับ เนี่ยครับลองเปิดเกียร์สองเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งเห็นไหมครับ จะขึ้นห้าร้อยกว่ารอบแล้วนะครับห้าร้อยกว่านะครับ นะฮะห้าร้อยกว่านะครับ มาดูเกียร์สองกันบ้างครับเกียร์สองกันบ้างครับ เกียร์สองเห็นไหมครับขึ้นพันนะครับขึ้น หนึ่งพัน แล้วนะครับ หนึ่งพัน รอบนะครับแต่รอบไม่นิ่งนะครับเพราะว่า อ่าแบตไม่ถึงนะเกียร์สามนะครับพันกว่านะครับพันสามพันสี่นะครับ อ่าพันสามพันสี่นะครับเห็นไหมครับเวลาบิดนะครับแบตผมตกมากนะครับก็คือ แบตผมไม่ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ยอมรับนะครับแบตไม่ได้เลยนะครับผม อ่า จูนให้ดูเฉยๆนะครับให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่ามัน แตกต่างยังไงนะครับ กับการใช้กล่องธรรมดาเรียกว่ากล่องจูนนะครับกล่องจูนก็ถามว่าดีก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าแรงก็แรงจริงนะครับถ้าทุกอย่างมัน ทุกอย่างคือคือเอาง่ายๆทุกอย่าง มันเหมาะสมกันหมดนะครับอย่างเช่นนะครับแบตเตอรี่นะครับ มอเตอร์นะครับ กล่องนะครับ สามตัวนี้นะครับ ถ้าเหมาะกัน match กันนะครับก็ก็ดีเลยนะครับถ้าไม่ match กันก็เท่านั้นแหละครับสู้กล่องธรรมดาไม่ได้นะครับ นะฮะ ของดีแต่ว่าเรา อุปกรณ์เราไม่พร้อม นะครับ เหมือนกับร่างกายเรานะ ไม่พร้อมใส่ สี่พัน บ้างนะครับใส่ สี่พัน นะครับ ลองดูนะครับ สี่พัน เปิดเปิด สี่พัน รอบนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะใส่ เป็นห้าร้อยนะครับ ลดลงมานะครับ นะครับส่วนแอมป์นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะใส่ห้าสิบแอมป์พอนะครับเพราะว่า บี เอ็ม เอส ผมนะครับเป็นแค่สี่สิบห้าแอมป์นะครับผม <laughs> ยังไงก็ไม่ ไม่พอนะครับถ้าลงพื้นจริงๆนะครับถ้าขับลงพื้นจริงๆขับไปไม่เป็นเลยครับ ขับไม่ได้เลยนะครับ เอาง่ายๆขับไม่ได้เลยนะครับผม นะฮะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นห้าสิบนะครับ อ่าครับเซฟไปครับ กดเซฟไปนะครับผม อ่า นี่แหละครับ โอเคครับมาเปิดดูกันนะครับมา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 ชมกันอีกทีนะครับ ปรับใหม่นะครับอันนี้จะถอดเอ่อสวิตช์กุญแจออกก่อนนะครับ อ่าอ่าเปิดเข้าไปใหม่นะครับเสียบเข้าไปใหม่ ตอนนี้หกสิบห้าเหลือจุดสามนะฮะ โอเคนะครับใส่เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งนะฮะโอเคแปดร้อยก็รอบนะครับเกียร์หนึ่งนะครับอันนี้เปิดรอบ สี่พัน นะครับกินกระแสอยู่ที่ห้าแอมป์นะครับผม เกียร์สองนะครับกินกระแสอยู่แปดแอมป์นะครับพันกว่ารอบนะครับโอเคนะครับมาดูเกียร์สามกันบ้างครับ เกียร์สาม สองพันกว่านะครับกินกินกระแสอยู่ที่สิบสองแอมป์นะครับถ้าลงพื้นจริงๆโน่นเลยครับ ยันไปที่ห้าสิบแอมป์เลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับกล่องจูนนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับไปเล่นกันได้นะครับ ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ เล่นกันได้เลยนะครับ กล่องจูนนะครับเราจูนเองได้นะครับจูนให้ถูกต้องนะครับก็คือจบนะครับไม่มีปัญหานะครับผม ก็ค่อยๆไล่นะครับ ค่อยๆไล่เอานะครับ อยากได้แรงอยากได้ แบบไม่แรงก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่ามาลองบิดกันนะ ผมใช้เกียร์สามนะครับ บิดแบบยาวๆนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ แบตตกเยอะนะครับตกเยอะมากนะครับเพราะว่าแบตน้อยมากนะครับกระแสต่ำนะครับโอเคครับ เนี่ยมาดูกันเต็มๆนะครับผมจะบิดยาวๆให้ดูนะครับ นี่ครับบิดเกียร์สามนะครับตรงนี้นะครับรอบ สามพัน นะครับเปิดรอบอยู่ที่ สี่พัน นะครับผม รอบสูงสุดที่อยู่ที่ สามพัน นะครับโอเคนะครับเกียร์สามนะครับ บิดแล้วก็กดเกียร์ลดลงมานะครับเกียร์หนึ่งนะครับ ติดเกียร์กันไปเลยนะครับบิดจุดนะครับไปนะครับเห็นไหมครับเกียร์สามอยู่ที่สิบสองแอมป์นะครับกินกระแสนะครับถ้าลงพื้นนะครับอยู่ที่ไม่เกิน สี่สิบห้าสิบ แอมป์นะครับผม นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้นะครับก็ อาจจะ ไม่ เต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะแบตผมไม่มี เยอะนะครับที่จะจูนให้ดูกันแบบสุดๆนะครับอันนี้ไม่สุดนะครับก็คือเอาคร่าวๆนะครับให้ดูว่า ล้อมันหมุนหรือว่ามอเตอร์หมุนแค่นั้นเองนะครับผม การทำงานของกล่องนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับ